โดยอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ จับมือสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชนค่ะ จัดกิจกรรม Regional Innovation Roadshow ภาคใต้ เพื่อสรรหาและสนับสนุนผู้ประกอบการในการใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อนธุรกิจค่ะ ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จังหวัดสงขลา มีการเปิดตัวกลไกการสนับสนุนทุนโครงการนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจ ของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน หรือ เอ็น ไอ เอ ในกิจกรรม Regional Innovation Roadshow ภาคใต้ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รัญชนา สินทวาลัย รองผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวเปิดงาน ดรสุนันท์ ขามิ นักพัฒนาฝ่ายนวัตกรรมเพื่อเศรษฐกิจ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนกล่าวถึงโครงการนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคใต้ ว่ามีวัตถุประสงค์ตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการผลักดันให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจ โดยใช้ฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคใต้ ผ่านแผนงาน Open Innovation ศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญาโดยอุทยานวิทยาศาสตร์ดำเนินการสรรหาและสนับสนุนผู้ประกอบการให้ได้รับการสนับสนุนโครงการนวัตกรรมจากสนช.และมีโอกาสใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อนธุรกิจ
ในส่วนของ เอ็น อี เอ นะครับเราก็ช่วยผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับในการที่จะ ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะขยายธุรกิจนวัตกรรมในพื้นที่ได้นะครับ ในปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเราก็ พัฒนาตัวกลไกใหม่ๆ เพื่อเป็นการ support ให้กับผู้ประกอบการนะครับอย่างเช่นตัว Market Validation นะครับตัว Standard Testing นะครับตัว Expansion และตัว Mine นะครับที่จะมาทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะขยายตลาดไปยังกลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้ หรือขยายตลาดไปยังต่างประเทศได้นะครับ ก็ ในปีนี้ก็ อยากให้ผู้ประกอบการนะครับในพื้นที่ที่ มีธุรกิจนวัตกรรม หรือต้องการที่จะ ขอทุนสนับสนุนนะครับ ก็สามารถที่จะมาติดต่อเพื่อขอทุนได้นะครับ ในปีนี้เราก็ยังเปิดรับสมัครอยู่ สามารถเข้าไปดูในเว็บของ เอ็น อี เอ ได้นะครับ ก็เป็น เอ็น อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ และถ้าในพื้นที่ของภาคใต้เนี่ยครับก็สามารถติดต่อทางอุทยานวิทยาศาสตร์ที่เป็นโหนดของ เอ็น อี เอ ในพื้นที่ในการที่จะขอทุนได้ครับ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัญชนาสินทวาลัยกล่าวว่าการดำเนินโครงการในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคภาคใต้ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องขึ้นเป็นปีที่สี่นะครับผ่านหน่วยงานเครือข่ายอุทยานวิทยาศาสตร์โดยการจัดกิจกรรมที่ผ่านมามีผู้ประกอบการที่สามารถพัฒนาธุรกิจนวัตกรรมและได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนรวมกว่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โครงการมูลค่าการสนับสนุนงบประมาณจากสนช.กว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทครับ
อุทยานวิทยาศาสตร์นะคะก็จะมีหน้าที่ในการนอกเหนือจากการที่จะดูแลผู้ประกอบการในเรื่องของทุนแล้วนะคะเราอาจจะ สร้างองค์ความรู้ต่างๆหาผู้เชี่ยวชาญหางานวิจัยที่เหมาะสมนะคะหรือว่าอาจจะหา อาจารย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆมาช่วยดูแลผู้ประกอบการค่ะหรือว่าอาจจะมีโรงงานต้นแบบต่างๆในการที่จะเทสวิเคราะห์งานวิจัยต่างๆให้กับผู้ประกอบการด้วยค่ะ จริงๆแล้วตอนนี้ค่ะร้อยละห้าสิบของผู้ประกอบการที่มาขอทุนของตัว เอ็น ไอ เอ ตอนนี้ค่ะอยู่ในเรื่องของ wellness health and wellness เป็นหลักเลยค่ะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเรื่องของเกษตรอาหารค่ะอาหารก็จะกำลังมาค่ะแต่อาหารผู้สูงอายุตอนนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่สูงสุดรองลงมาก็จะเป็นพวกเรื่องของ cosmetic แต่เราก็จะต้องพิจารณาตามทุนที่เหมาะสมเหมือนกันค่ะว่าเขามีความพร้อมในเรื่องของนวัตกรรมมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทุนของตัว เอ็น ไอ เอ นะคะก็อาจจะมี ไม่ได้สามารถที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าทางทุนอื่นๆในอุทยานวิทยาศาสตร์ก็ยังมีเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะก็ถ้าเกิดสนใจยังไงก็เข้ามาพูดคุยกับอุทยานวิทยาศาสตร์ได้นะคะ